สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้เรามาดูความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลมค่ะสำหรับรอบ สิบห้า วันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรามาดูกันว่าหลังปีใหม่มาเลยเนี่ยความรักของคนธาตุลมจะเป็นยังไงบ้างนะ คนธาตุลมได้แก่คนที่เกิดราศี มิถุนตุลกุมนะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูเนี่ยเช็ควันที่เกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้ว่าคุณอยู่ในราศีธาตุลมหรือเปล่า ถ้าใช่คลิปนี้คุณดูได้เลยนะคะ กับอีกวิธีหนึ่งคือการดูแบบลัคนาค่ะ จำเป็นต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆนะ ถ้าเกิดว่ารู้เวลาเกิดแล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองลัคนาอะไร ตามลิงก์ไปหาได้นะคะ ส่วนถ้าเกิดคุณดูแล้วช่วงเวลาของเปิ้ลที่ระบุข้างล่างเนี่ยไม่ตรง แปลว่าที่คุณทราบเป็นราศีแบบไทยเนาะ ลองเปิดใจดูแบบสากลก่อน แต่ถ้าเกิดรู้สึกอยากจะดูแบบไทย ถามว่าดูได้ไหมก็ต้องบอกว่าดูได้เนาะ เพราะว่าเนื่องจาก energy เป็นของคนภาพรวม เพราะฉะนั้น energy อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ วิธีการที่ดีที่สุดคือดูเป็นแนวทางค่ะ ถ้าเกิดสิ่งที่มันพูดมันตรงกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณ คุณสามารถเอาแนวทางไปปรับใช้ได้เลย แต่ถ้าอยากให้มันตรงกับคุณมากๆเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องดูดวงส่วนตัวนะ ข้างหน้าเรามีไพ่สี่สำรับ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะมีไพ่คู่บุญเนาะ เราจะใช้อีกปีหนึ่งนะคะ แล้วก็ Character Emotion Card อันนี้เป็นไพ่ของเปิ้ลเอง แล้วก็ไพ่ tarot นะคะ แล้วก็ไพ่ความรักเราจะเปลี่ยนจาก Romance Angel มาเป็น Love Story Oracle สำหรับปีนี้นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ กับคนธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมความรักของคนธาตุลมในช่วงหลังปีใหม่มาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไหนเรามาดูกันค่ะ ไพ่คู่บุญบอกที Energy เป็นยังไงเอ่ย ไหนมาดูหน่อยสิ อือฮึ ติดอยู่ เอ๊ะ ติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า บางคนอาจจะติดอยู่กับอดีต ติดกับความสัมพันธ์ที่ move on ไม่ได้ หรือยังรู้สึกตัดสินใจไม่ได้แบบนี้ก็ได้ มันเลยมีภาวะของการติดอยู่เนาะ อ่ะ เรามาดูกันว่าไอ้ติดอยู่เนี่ยติดอยู่กับอะไร เดี๋ยวเราไปดูแต่ละสถานะกันก็แล้วกัน เรามาเริ่มที่ Character Emotion Card ค่ะ มาดูอารมณ์ความรู้สึกของคุณกันก่อนเนาะว่า energy ของคุณหลังปีใหม่มาเนี่ย สถานการณ์อารมณ์ความรู้สึกของคุณจะเป็นยังไงบ้างสักห้าใบค่ะ คนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ มาดูกัน เป็นยังไงบ้าง โกรธง่ายหายเร็ว อ่า ใจเย็น อ่า ถ้าไม่โกรธง่ายหายเร็วก็อาจจะรู้สึกว่าเราใจเย็นมากขึ้นในช่วงจังหวะเวลานี้ ชิลมากขึ้นด้วย สายชิล ขี้แยค่ะ แล้วก็ โลเลไม่เด็ดขาดนี่ไงยังติดอยู่ไปแล้วว่าเราอาจจะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้มันคงมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราเหมือนแบบสองจิตสองใจไม่รู้ว่ามันคือมันมีความไม่เด็ดขาดอะเนาะก็เลยมองว่าคุณอาจจะติดอยู่กับการต้องตัดสินใจบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ว่าจะ move on ไม่ move on จะเลิกหรือไม่เลิกอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณก็เลยมีความเหมือนแบบยังไปเรื่อยๆเนาะเปิ้ลมองว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรในสิ่งที่คุณอยากตัดสินใจเหมือนทำใจไม่ได้อะเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องบอกว่าสบายๆไปก่อนค่ะเปิ้ลอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ในจังหวะเวลานี้เนาะถ้าคุณต้องตัดสินใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือเรื่องปัญหาใดๆในชีวิตคุณก็ตามอ่ะค่อยเป็นค่อยไปก่อนเพราะว่าพอมันมีไพ่ขี้แยแล้วก็โกรธง่ายหายเร็วให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความรู้สึกด้วยบางทีคนธาตุลมเป็นคนที่โลเลเปลี่ยนแปลงง่ายอยู่แล้วเนาะคนนี้พูดแบบนึงอยู่ๆแล้วก็รู้สึกอย่างนี้พอมีคนมาพูดอีกแล้วก็อาจจะเปลี่ยนใจไปมาก็ได้เพราะฉะนั้นมันยังมีความไม่แน่นอนอยู่อ่ะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจก็ละกันถ้าเกิดตอนนี้คุณมีเรื่องที่คุณติดอยู่แล้วต้องตัดสินใจจริงๆนะตามที่ไพ่บอกนะคะเรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่ tarot เลยค่ะคนโสดก่อนเลยคนโสดจะโสดสนิทเลยก็ได้หรือโสดแบบมีกิ๊กกักมีคนคุยก็ได้แต่สถานภาพของคุณเนี่ยคือคนโสดนะธาตุลมเรามาดูกันค่ะสิบห้าวันแรกของปีนะคะจะเป็นยังไงบ้างความรักของคนธาตุลมที่เป็นคนโสดอยู่มา อืม เก้าเหรียญ แปดถ้วย เด็กดาบ อัศวินถ้วยค่ะ Judgment อ่า แล้วก็สี่ไม้อ่ะคนที่เป็นคนโสดสนิทนะจริงๆมันก็ต้องบอกว่าโสดไปก่อนนะดีแล้วเพราะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณ enjoy กับชีวิตเพื่อนฝูงสังคมครอบครัวของคุณดีเนาะแล้วก็อ่า เขาเรียกอะก็มีความสุขดีอะบางทีบางทีมันเหมือนเราอาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วก็ได้คือถ้ามีก็มีอะถ้ามันไม่มีเราคงไม่ได้พยายามอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะถ้าเกิดมีคนคุยเปิ้ลก็มองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็ไม่รีบอ่าบางทีเราอาจจะอยากมีความสัมพันธ์นะแต่ถ้าเกิดมันยังไม่พัฒนาได้ในตอนนี้ถามว่าคุณ เครียดไหมเปิ้ลก็มองว่าอาจจะไม่เนาะเพราะฉะนั้นก็เอาเวลาไปโฟกัสที่เรื่องอื่นนะมันอาจจะมีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องครอบครัวเรื่องการงานต่างๆที่คุณต้องจัดการก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักนะหรือความรักความสัมพันธ์คนคุยที่คุณคุยเนี่ยมันยังเป็นรักทางไกลก็ได้นะบางคนเป็น dating app เป็นแบบเดทออนไลน์อะไรอย่างงี้เนาะมีความไกลกันและอาจจะยังไม่เจอกันเพราะฉะนั้นชิลไปก่อนค่ะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เจอคนคนนี้เลยเนาะใครที่เป็นรักออนไลน์นะแล้วเรายังไม่ได้เจอเขาเลยเนี่ยเปิ้ลก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์มันยังไม่นับหนึ่งเนาะ เราก็ต้องรอจนเจอเขาก่อนเพราะว่ามันเฮ้ยมันใช่ตรงปกไหมอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอเวลาก่อนมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณติดอยู่ในใจก็ได้ว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้ไหมหรือคนโสดบางคนอะ อาจจะมีความสับสนนะเปิ้ลมองว่าคือคุณก็เหมือนเอาแล้วแต่ละกันก็แล้วแต่โชคชะตาละกัน คือถามว่าอยากมีไหมเออก็อยากมี แต่ว่าตอนนี้ก็มีความสุขดีกลัวมีแล้ว กลัวมีแล้วจะทุกข์อ่ะก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณก็เลยไม่ได้รีบค่ะว่าจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่โชคชะตาจะนำพา ซึ่งเปิ้ลก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เราไม่ต้องไปกดดันอะไรกับมันมากเนาะ นะคนโสดก็ประมาณนี้เปิ้ลมองว่าค่อนข้างจะยังโสดไปก่อนดีกว่านะ ถ้ามีคนคุยก็คุยได้ค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปรีบในความสัมพันธ์นะคะ Romance Angel หนึ่งใบค่ะ ให้คนโสดธาตุลม มิถุนตุลกุม ถึงเวลาจะมาเองอะ rejection กันเนี่ยเห็นไหมติดติดดับดับติดติดดับดับคือบางทีก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเรายังอยากมีความสัมพันธ์ไหมหรือว่าเราแบบโสดแบบนี้ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะรวมถึงบางคนค่ะอาจจะยังติดกับภาพในอดีตเนาะบางคนผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาแล้วก็ไม่กล้าจะมีความรักใหม่อยากจะมีความสุขด้วยตัวเองคุณก็สามารถทำได้ดีนะบางทีเราปฏิเสธแล้วความรักเราไม่เอาแล้วเราอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวอยู่กับพ่อแม่พี่น้องคนรอบตัวเรา happy ดีดาแล้วถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าการที่คุณไม่มีแฟนหรือไม่มีคนรักเนี่ยแล้วคุณมีความสุขดีเพราะว่าคนรอบตัวคุณโอเคเปิ้ลก็มองว่ามันโอเคนะนึกออกปะหมายถึงว่าคุณก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะไพ่เก้าเหรียญกับไพ่สี่ไม้ก็ต้องบอกว่าคุณ happy นะคนรอบตัวก็ค่อนข้างดีด้วยแต่ถ้าเกิดเราอยากมีความรักความสัมพันธ์ในกรณีคนที่แบบเอ้ยไม่อะไม่ได้แบบมีความสุขกับตัวเองขนาดนั้นก็อยากมีคนที่ใช่ก็ต้องเอาตัวเองออกไปข้างนอกค่ะจำเป็นจะต้อง enjoy เนอะออกไปลั้นลาหรือพูดคุยกับคนอื่นบ้างเปิ้ลก็คิดว่ามันจะมีการปลุกไฟในตัวคุณขึ้นมาให้คุณสามารถมีความรักที่ดีได้เช่นกันนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้ใครเจอแล้วก็มาคุยกันถ้าใครยังไม่พร้อมมีก็ชิลๆไปก่อนเปิ้ลมองว่าแบบไม่ต้องรีบเนาะเออเราอาจจะยังเหมือนแบบอย่างที่บอกติดอยู่มันอาจจะเหมือนยังมีภาพความทรงจำที่ไม่ค่อยโอเคกับความรักหรือว่ายังแบบยังไม่พร้อมยังติดปัญหาใดๆก็ตามนะต่อมาคนมีความสัมพันธ์บ้างแบบแต่มันไม่ชัดเจนเนาะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเพิ่งคุยกันหรือคุยมานานแล้วก็ได้ค่ะมาดูกันว่าความสัมพันธ์ในหลังปีใหม่เนี่ยจะพัฒนาไหมหรือจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันค่ะคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เด็กถือดาบ อัศวินถ้วย Judgment King ถือเหรียญอือฮึ Queen ถือเหรียญสองเหรียญค่ะมันยังมีความนิ่งๆอยู่เนาะถ้าเกิดใครที่มีคนคุยไปมองว่าความสัมพันธ์นี้นะไม่ว่าคุณจะคุยมานานแค่ไหนก็ตามนะมันอาจจะยังพัฒนาช้าเพราะว่าเนี่ยต่างคนต่างนิ่งอาจจะเป็นคนฟอร์มจัดเหมือนกันอาจจะเป็นคนที่ไม่เขาเรียกนะเหมือนเหมือนใครพูดก่อนแพ้อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยถามว่ามันวนเวียนไหมมันวนเวียนค่ะถ้าคุณมีความสัมพันธ์อยู่แล้วรู้สึกว่ามันไม่พัฒนาแล้วอนาคตมันจะพัฒนาไหมก็ต้องบอกว่าสิบห้าวันนี้ที่เปิ้ลเห็นน่ะมันเหมือนปล่อยไหลๆนะแต่คุณยังคงคุยกันมันมีไพ่สองเหรียญแปลว่ามันยังมีการวนเวียนติดต่อสัมพันธ์กันติดติดดับดับมามาไปไปหรือว่าจะคุยกันต่อเนื่องได้หมดแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปเรื่อยๆค่ะ judgment คือก็เริ่มปลงแล้วคล้ายๆคนโสดเนาะว่าอ่าถ้ามันพัฒนาได้เดี๋ยวมันพัฒนาเองแต่ถ้ามันยังไม่ได้ถึงเวลาพัฒนาก็ ชิลๆก็แล้วกันเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณทุกข์นะ เพราะว่ามันเป็นไพ่คิงถือเหรียญกับควีนถือเหรียญขึ้นมา มันมีความที่ค่อนข้างจะพอๆกัน หมายถึงว่าไม่ได้มี speed ที่แตกต่างกันเนอะคือเขาไม่รีบคุณก็ไม่รีบ อย่างที่ไพ่ Collective Motion Card บอกค่ะว่าเป็นสายชิลเนอะคือค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบแต่ก็ตัดกันไม่ขาดคุยคุยกันไป แล้วก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นก่อนก็เป็นไปได้ แต่ก็ต้องบอกว่ามัน stuck อยู่ค่ะ คือมันยังพัฒนาไม่ได้ในตอนนี้ แต่ละคนแต่ละคู่ไม่เหมือนกันเนอะปัญหามันคนละเรื่องกันแต่มันยังไม่ขาดแน่นอนความสัมพันธ์นี้ยังคงไปต่อชิลๆก็แล้วกันนะ ต่อมา Romance Angel ค่ะหนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นยังไงอยากบอกอะไรบ้าง ยังไปต่ออยู่นะเพราะว่านิสัยคล้ายๆกัน Daydream ค่ะ คุณยังมีความฝันกับความสัมพันธ์นี้เนอะบางทีแบบ เนี่ยด้วยความว่าเป็นคนอีโก้เหมือนกัน เป็นคนที่แบบมีอะไรก็ไม่พูด เพราะอย่างที่บอกใครบอกรักก่อนหรือใครพูดก่อนคือแพ้ใช่ไหมก็จะคิดเองซะส่วนใหญ่ Daydream ในที่เนี้ยก็คือมโนไปเองคิดไปเองอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้แต่ ก็ไม่ได้เห็นว่ามีปัญหานะ เออ จากไพ่มันค่อนข้างจะโอเค แต่คุณอาจจะเหมือนแบบ เฮ้ย มันจะพัฒนาได้ไหมอะ คือมันยังไง คือมันมีความกังวล อะไปใช้คำนี้ มีความกังวล แต่มันก็ไม่ได้แบบทะเลาะกัน ไม่ได้แบบเศร้าโศกอะไรอย่างงี้ แต่มันแบบ เราไม่มั่นใจว่า เฮ้ย ถ้าเกิดบนโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย แล้วสถานการณ์ความสัมพันธ์ของเราอะ มันจะ มันจะไปยังไงต่ออะ มันวนไปวนมา วนไปวนมา แล้วมันมีอนาคตไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ มันคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ในเชิงที่คิดวิเคราะห์ทบทวนมากกว่า แต่ถามว่าทบทวนไปแล้วยังไง คุณก็ยังยังไปยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ สิบห้า วันนี้มันอาจจะยังทำอะไรไม่ได้ ก็อาจจะยังหน่วงๆอยู่นะ ต่อมาคนมีคู่ค่ะ ความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะ ธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะ เรามาดูกัน ความรักของคนมีคู่นะ คนมีคู่คือเป็นแฟนกันเฉยๆ หรือว่าจะแต่งงานแล้วก็ได้นะคะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ คนมีคู่เป็นยังไงบ้าง มาดูกัน อือฮึ ทำไม คนมีคู่นะคะ มิถุนตุลกุม ความรักในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมจะเป็นยังไงบ้าง มาค่ะ หกไม้ สิบเหรียญ โอเคนะ แปดไม้ สี่เหรียญ เก้าดาบ แล้วก็สิบดาบ อ่ะ ความสัมพันธ์นี้ก็ต้องบอกว่า ถ้าเกิดความรักของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เปิ้ลคิดว่าน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินมากกว่า คือไปมุ่งมั่นในเรื่องการงานการเงิน บางคนก็คือเหมือนกับว่า เออ อยากจะหาเงิน อยากจะสร้างครอบครัว เตรียมตัวจะแต่งงาน อยากจะให้ความสัมพันธ์พัฒนา หรือว่าในเรื่องการงานมันมีปัญหา มีอุปสรรค มีเรื่องนู่นนี่นั่นเข้ามาให้คุณคิดเยอะเนอะ รวมถึงเรื่องการเงินด้วย อ่า มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องงานเงิน อ่า บางคนก็คือต้องใช้เงินไปกับแบบโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่า หมดเงินไปกับเรื่องจำเป็นต่างๆนานาก็เป็นไปได้นะหรือบางคนก็คือมีภาระเรื่องที่บ้านอะต้องใช้เงินไปกับที่บ้านหรือว่ามีการลงทุนครั้งใหญ่ซื้อบ้านซื้อที่หรือว่ามันจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพการงานการเงินอะไรเงี้ยไม่ได้เห็นในเรื่องความรักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคุณจะมีเรื่องให้คุณกังวลติดอยู่เนาะมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ในจังหวะเวลาเนี้ยอาจจะไม่ได้โฟกัสมากมายนักอันนี้สำหรับคนไม่มีปัญหานะมันก็มองว่ายังไปได้เรื่อยๆค่ะเพราะว่ามันเหมือนเราเอาเวลาไปคิดในเรื่องที่จำเป็นก่อนในช่วงนี้เรื่องที่มีปัญหาเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาก่อนอะไรแบบนี้นะแต่โดยรวมเปิ้ลมองว่าเดี๋ยวคุณจะแก้ปัญหาได้ความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่ายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์ยังมีหกไม้คือยังเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยังไปต่อมันจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยเคลียร์ใจกันค่ะถึงแม้ว่ามันจะหน่วงหน่วงก็ตามสิบดาบกับเก้าดาบออกมาก็แปลว่ามันอาจจะมีความคิดเยอะคิดมากเนอะอยู่ในความสัมพันธ์นี้จะเป็นคุณหรือเป็นคู่กรณีของคุณก็ได้ถ้ามันมีปัญหากันเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาที่ค้างคาแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ว่าคุณก็ยังยังยังอยากไปต่อมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเราเก็บไว้เนอะไอ้คำว่าติดอยู่เนี่ยบางทีมันเหมือนเราไม่ให้อภัยหรือเรา move on ไม่ได้จากปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันคนมีคู่อ่ะคุณก็มันก็เหมือนลิ้นกับฟันเนอะหรือว่าอาจจะมีการทำร้ายจิตใจกัน คุณทำร้ายเขาเขาทำร้ายคุณอะไรเงี้ยแล้วมันยังมีปมเรื่องเนี้ยติดอยู่ในใจแล้วทำให้ยังมีความคิดเยอะคิดมากอยู่แต่ถามว่าคุณยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหมเปิ้ลเห็นว่าคุณยังไปต่อแต่ว่ามันมีความคิดนึกออกปะมันมันไม่ได้สามารถให้อภัยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าโอเคเราดีดนิ้วแล้วเราลืมเรื่องที่เขาเคยทำไม่ดีกับเรามาหรือที่เราเคยทำไม่ดีกับเขาแล้วเขาจะไม่คิดเยอะคิดมากเปิ้ลมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไปต่อยังไม่ได้คิดจะเลิกลาแน่ๆยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้แต่มันก็ยังหน่วงหน่วงอยู่ในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเป็นเวลานะหมายถึงใช้เวลาในการค่อยๆแบบให้อภัยถ้าเป็นตัวคุณอะที่มีความหน่วงเปิ้ลก็แนะนำว่ามันก็จำเป็นเนาะถ้าคุณไม่สามารถให้อภัยเนาะได้อย่างเต็มที่หรือจริงๆอะมันจะทำให้คุณก็ไม่มีความสุขเต็มที่เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีความสุขยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้ดำเนินไปได้เราก็จำเป็นจะต้องให้อภัยอย่างแท้จริงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้อภัยทั้งตัวเองแล้วก็ให้อภัยทั้งคู่ของเราด้วยนะคะอ่ะแล้วมันถึงจะโอเคเนาะต่อมา Romance ไม่ใช่ค่ะ Love Story Oracle ค่ะขออภัยนะหนึ่งใบค่ะไพ่ความรักนะให้กับคนมีคู่ธาตุลมหน่อยอืมฮึมาคุณยังไม่เลิกกันนะเปิ้ลมองว่าคุณยังอยากไปต่อกัน Soul Connection เนี่ยมันมีความผูกพันกันถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆนานาคือมัน move on ไม่ได้ก็จริงนะแต่คุณก็ยังอยากไปต่อเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีความสุขเปิ้ลก็แนะนำจริงๆค่ะว่าคุณจำเป็นจะต้องปล่อยวางและให้อภัยในสิ่งที่เกิดขึ้นเนอะเราบอกเออเราเริ่มต้นกันใหม่เราปรับปรุงแก้ไขกันไม่ว่าจะเป็นตัวคุณทำผิดหรือว่าเขาทำผิดก็ตามนะอ่ะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนธาตุลมค่ะในเรื่องความรักนะอ่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้กดกระดิ่งติดตามกันไว้จะได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครนะคะเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย